อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง มื้อนี้เป็นวันที่เก้าเนาะค่ะ วันวันพุธคือวันศุกร์เนาะบ้านนี้มื้อนี้วันหยังเนาะบ้านนี้ถามลูกว่ามื้อนี้ว่าเป็นวันพุธที่เก้าว่าซั่นพี่น้องเอ้าแม่ครัวก็ลืมมื้อลืมเว้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะแม่ครัวก็ลืมมื้อลืมเว้นวันพุธที่เก้าตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี่แม่ครัวคือฝันฝันว่าไปเก็บเห็ดบ่แม่นเมื่อคืนนี้ตอนสิแกงเนี่ยพี่น้องไปเก็บเห็ดกับผู้ขายลอตเตอรี่ผู้ใดเนาะผู้เคยมาขายลอตเตอรี่ให้ปู่เราซื้อว่าจังใดบุกับกับแม่กับมาล่างแม่เห็ดดินเห็ดนาแลเห็ดน้ำหมากที่แรกเห็นเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่อันแม่ครัวละว่าเอิ้นแม่แม่แม่คุณแม่เจ้าไปเอาหมู่พุ่นพะนะฝันแม่พี่น้องมันไปเก็บไปเก็บมาอันผู้ขายลอตเตอรี่แล้วมาเก็บนำแม่ครัวป๊าดแม่สินแม่สินคือได้หลายแถวว่าซั่นลาว่าแม่สินคือได้หลายแต่เออเจ้าก็ไปเก็บรถน้ำน้ำกันอยู่หลายหลายอยู่ด้วยล่ะเห็ดพุ่นมันจะออกเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่พะนะแต่ว่ามันอยากมีเห็ดเฒ่าเห็ดเฒ่าหลายก็เห็ดหนุ่มตั้งแต่ก่อนนี่แม่ครัวฝันนั่นงวดมันออกหกหกสองนั่นแม่ครัวฝันว่าไปเก็บเห็ดหมู่เพิ่นบ่ได้แม่ครัวได้ผู้เดียวได้เห็ดละโงกขาวสองดอกอันจังไดจังมาออกหกหกสองบัดนี้รอบนี้มาฝันว่าได้หลายเห็ดได้หลายดิรอบนี้ได้หลายแต่ว่าฝันดีแท้แต่ว่าฝันเห็นเห็ดมันเป็นหกหกเก้าว่าไปกับผู้เฒ่าเห็ดกับเห็ดเฒ่าเฮ้ยสิเป็นเห็ดหกหยังน้อพี่น้องเอ้ารอบนี้อันเป็นจังไดก็ย่าย
แต่เราบ่ได้
เขาท่านได้โทรมาบ่
มามีแต่เด็กน้อยเขาส่งมาจะจังจังใด
มักกะทายกวัดพี่น้อง
มากับทุ่ม
แม่บ้านเพิ่นบ่สำบาย
ว่ามันสิ
เอาค่ะ แม่ครัวสิไปตามตัวเลขแนวทางของไผเพชรเมืองจันทร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพชรเมืองจันทร์รอบที่ผ่านมาหลุด งวดก่อนนี่เข้าเต็มๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เข้าเต็มๆเลขวิ่งตัวเดียวเพชรเมืองจันทร์ รอบที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ รอบเมื่อกี้นี่หลุดค่ะพี่น้อง หลุดอ่ะหลุดเท่ากับว่าหลุดเดินเท่ากับว่าเดิน พูนปูกำลังสิมา แม่ครัวก็สิใส่บาตรสะก่อนได้บาทนี่ ขอสิพาพี่น้องไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเพชรเมืองจันทร์ล่างอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สายล่างห้ามพลาด เพราะว่าเพชรเมืองจันทร์นี่บนเป็นบนล่างเป็นล่าง เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา ตัวเลขสิหลุดสิเดินแบบใด เฮาสิไปเบิ่งพร้อมกัน พูน ปูพ่วมเดินทางมากค่ะพี่น้อง พูนอยู่ไกลๆพูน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  พูนพี่น้อง ปูพ่วมเดินทางมา แม่ครัวก็สิใส่บาตรซะก่อน จังสิ พาพี่น้องไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไป แม่ครัวสิพาไปใส่บาตรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะนี่ค่ะพี่น้อง หลังจากที่ทำบุญมาแล้วเนาะค่ะ <coughs> ตัวเลขแนวทางของเพชรเมืองจันทร์งวดที่ผ่านมา หลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขติด เลขติด ยังวิ่งบนสี่ เลขติดหกหามานำกันพี่น้องละ วิ่งบนสี่ไว้สั่น เลขติดบนหกเจ็ดห้าสอง หกกับห้านี่มานำกันเลยพี่น้อง ของเพชรเมืองจันทร์ แต่ว่าลาง วิ่งสามกับเจ็ด จับคู่ไม่เก้าเจ็ดเก้าสามเก้าห้าบ่มีพี่น้อง แต่ว่าเลขติดบนของเพิ่นนี่มานำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ มานำกันเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาเฮามาเบิ่งต่อค่ะพี่น้องสำหรับเพชรเมืองจันทร์หลังจากที่ทำบุญมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้เมื่อคืนนี่ฝัน ฝันว่าไปเก็บเห็ดสิเป็นจังไดเนาะ เห็ดนี่เป็นหกเด้อพี่น้องขั้นแม่ครัวฝันนี่ สูตรมันออกหกหกสองนะแม่ครัวฝันว่าไปเก็บเห็ดได้เห็ดสองดอก ตุลาคม หกเจ็ด ฝันว่าไปเก็บเห็ดกับผู้ขายลอตเตอรี่เพิ่นซื้อว่าจังไดบุซื้อลอตเตอรี่น้ำเพิ่นดูอยู่ เพิ่นมาอัน ขายอยู่น้ำปูปูวัดปูสี่ศูนย์ไหมพี่น้อง สิซื้อลอตเตอรี่น้ำเพิ่นอยู่ ต้องถืกน้ำเพิ่นแท้ เพชรเมืองจันทร์ เอาบน มื่นงวดนี้เพิ่นมีบนมาให้จับคู่งวดที่แล้วของเพิ่นเนี่ยเลขติดบนหกกับห้ามานำกัน วิ่งบน แปดกับสอง รอบนี้เด้อพี่น้องเด้อบนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อ เพิ่นบ่เอาสะสมกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แปดกับสองบนเด้อค่ะนี่พี่น้อง จับคู่มีสามคู่น้อยๆน้อยๆ จับคู่มี แปดสี่หำ แปดสี่ สองแปด หกห้า ส่วนเลขสามหางมี สามคู่พี่น้องสำหรับชุดบนเด้อ สี่ แปดสี่ หกสองแปด เก้า หกห้า นี่คือชุดบนของเพชรเมืองจันทร์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แขนแขนเน้นๆได้สามคู่ สองตัว สุดเงินเต็มกระเป๋ากับสามคู่เอา ส่วนล่างบัดนี้วิ่งล่าง แยกบนแยกล่างเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งล่าง เจ็ดกับแปด จับคู่มี เจ็ดสอง เอา โอ้ย บาสิเปลี่ยนตัวเลขพี่น้องขอโทษขออภัย สี่สอง แปดสอง สามแปด สองหกอ่ะ มีห้าคู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มีห้าคู่ สำหรับล่าง เอา รอบที่ผ่านมาเพชรเมืองจันทร์ หลุด เลขล่างหลุดแต่ว่าเลขบนของเพิ่น เดินเด้อค่ะพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมา นี่ค่ะแม่ครัวสิให้เบิง เพิ่นวิ่งเจ็ดกับสามหลุดสำหรับชุดบนแต่ว่าเพิ่นจับเก้าสามบ่ถึงเก้าห้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ถึงห้าเก้า วิ่งบนสี่เลขติดบนหกเจ็ดห้าสอง หกกับห้ามานำกัน รอบนี้เพิ่นบ่เฮ็ดเลขติดบนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพชรเมืองจันทร์ วิ่งบนแปดกับสองจับคู่มีแปดสี่สองแปดหกห้าสามคู่เน้นๆพี่น้องบ่หลายคู่ สี่แปดสี่ หกสองแปดเก้าหกห้าสำหรับ อ่าชุดสามหาง ชุดเลขสองตัวบัดนี้ชุดล่างวิ่งล่าง เจ็ดกับแปด จับคู่มีตัวใดมีเจ็ดสองสี่สองแปดสองสามแปดสองหกเอ้า โอ้ถือแล้วล่ะเพชรเมืองจันทร์รอบนี้สำหรับสายล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับเพชรเมืองจันทร์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอามักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ